ทุกคนคะกลับมาเป็นวาระแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งทุกคนเห็นที่ตึกใบหยกค่ะเขามีบุฟเฟ่ทุเรียนกลับมาอีกแล้วทุกคนคือพรุ่งนี้จะแอบภาณุไปกินทุเรียนดีกว่าจุดที่พี่ชอบที่สุดในการกินทุเรียนคือตรงนี้ตรงมุมอ่ะไม่รู้ทำไมวะ โทรมาภาณุโทรมา ทิมมี่ไทม์ลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนคะกลับมาเป็นวาระแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งทุกคนนี่มันเดือนเมษาพฤษภาทุกคนนี่มันหน้าอะไรมันหน้าทุเรียนทุกคนแล้วจะบอกว่าตั้งแต่ที่เป็นหน้าทุเรียนยังไม่ได้กินทุเรียนเลยค่ะแต่พอดีนะทุกคนเห็นที่ตึกใบหยกค่ะเขามีบุฟเฟ่ทุเรียนกลับมาอีกแล้วทุกคนคือปกติเขาจะมีแบบทุกปีแล้วครั้งนี้กลับมามีแค่10 วันทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะพรุ่งนี้จะแอบภาณุไปกินทุเรียนดีกว่า
อุ้ย
ไปไหมเฟิร์น
ไปสิคะ
เดี๋ยวพี่จะชวนทีมงานไปด้วยแต่ไม่ให้ภาณุรู้คนเดียวใครอยากกินทุเรียนบ้างไปหาตาใครอยากกินทุเรียนบ้าง
อ๋อ
ทุเรียนเหรอ
ทุใจทุใจ พี่จะทำอะไรก่อน
พรุ่งนี้พี่จะชวนไปกินบุฟเฟ่ทุเรียน
จะได้ตอบถูก
ไปไหม
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
มีขนมปี๊บไหม เขาจะไปกินทุเรียน
อ๋อโอเค
ทุเรียนปี๊บไงซื้อมาฝากนะ
เสียดายแต่มันเป็นบุฟเฟ่ต์
ไม่เขาเป็นบุฟเฟ่ ต์
คนไม่มีใครไปเลยเหรอแป้งไปเหรอทุกคนพรุ่งนี้พี่จะไปแต่เช้าแล้วพี่จะไม่บอกภาณุแล้วไม่ต้องบอกเอกภาณุนะเฮ้
อยากไป ไม่บอกใครพี่
ย เฮ้ย
ที่รักคุยกับแฟน
คนพรุ่งนี้นะคะเจอกันประมาณ9 โมงเช้า
ได้
แต่เช้าเลย
เพราะว่าอะไรบุฟเฟ่เปิดเท่าไหร่เปิด 10 ใช่เราต้องไปเป็นเจ้าแรก
ไปเช้าสุด เปิดกี่โมงเปิด10 โมงใช่ป่ะ พี่นัด เช้าสุดไป9 โมงเจอกันที่นี่แล้วห้ามบอกเอกภาณุสักคนหนึ่งห้ามให้คนจะบอกว่าที่เห็นรูปนะคะคือมันน่ากินมากมันมีหลายเมนูที่แบบทำจากทุเรียนแล้วแบบอยากจะไปลองสักครั้งนะคะคือเห็นมาหลายปีแล้วไม่เคยได้ไปสักปีเลยปีนี้แหละเราต้องไปให้ได้นะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้9
ได้ อย่าให้รู้นะแต่ต่อ
โมงเช้า ถ่ายยังเฟิร์นถ่ายยัง
หายแล้วค่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปกันค่ะ
เกือบแล้ว
มันจะไปไหมเนี่ยเร็วๆยังไม่ตื่นค่ะ
ตื่นยัง ไม่ตื่นหรอกแต่มันได้ยินเสียงปะ
น่าจะนิดนึง
ฮะ
น่าจะได้ยินหรือเปล่า
เฟิร์นใส่รองเท้าก่อนไปเร็ว ทุกคนคะวันนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะนี่ ตลาดน้ำใบหยกนะคะทุกคนเขามาในธีมตลาดน้ำใบหยกแต่มันคือทุเรียน fever ทุกคนจะบอกว่าข้างในอาหารมันว้าวมากทุกคนมันแบบโคตรว้าวที่นี่นะคะทุกคนมันแค่หัวละ990
ตื่นเต้นไม่ไหว ทุเรียน fever
บาทแล้วพิเศษมากก็คือตอนนี้มันเป็นแบบบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วก็ผสมซีฟู้ดด้วยทุกคนก็คือ่
ใช
กินได้ทั้งอาหารคาวและหวานก็คือมาที่เดียวจบเลยทุกคน
ถูก อาหารคาวหวานผลไม้ครบ
ใช่ทุกคนคือมันแบบปังมากทุกคนเดี๋ยวทุกคนมาดูนี่ก่อนเริ่มจุดแรกอันนี้ก็จะเป็นแบบ
อันดับแรก
soft drink ค่ะทุกคนอันนี้รวมในบุฟเฟ่ทุกอย่างรวมในบุฟเฟ่อันนี้เป็น soft drink อันนี้
990
นี่ค่ะทุกคนอันต่อมาบิง่ซูทุเรียน
สู ทุเรียน
ก็คือทุเรียน
นะ
lover ก็คือเหมาะมากจริงๆคนไม่หมดแค่นั้นอันนี้เป็นจุดที่แบบว่าเราน่าจะมาถอยทุกคนนี่มันคือจุดที่สามารถเอาทุเรียนไปแบบว่าไปทานได้นี่แบบ
จริง
อันนี้ก็คือกินได้แบบไม่อั้นนะคะถ้ากินไหวก็มากินเลยทุกคนแล้วเขาก็มีแบบเอานี่ด้วยนะมีแบบ take away ด้วยนะโลละ1,090
เป็นแบบพู เทคเอาเวย์
บาทอันนี้พี่เขาบอกว่าเขาจะมีให้เลือกชิมเนื้อก่อนได้ว่าแบบเอ้ยเราชอบเนื้อประมาณไหน
เราชอบแบบไหนจริง
แล้วพอชิมเสร็จใช่ไหมคะก็ยกไปทานที่โต๊ะได้เลยทุกคนเฮ้ย
แต่จากที่เราเป็นกูรูด้านทุเรียนเราจะบอกว่าอันนี้เนื้อน่ากินมากแบบดูน่ากินมาก
อันนี้แสดงว่าคนนี้ชอบแบบกรอบนอกนุ่มใน
กรอบๆใช่
<laughs> ใช่แต่ว่าของทีมอาจจะกินแบบว่าอาจจะนิ่มๆเป็นแบบนิ่มๆคน
นิ่มๆต่อไปเราไปข้างในค่ะ
ไปข้างในกันดีกว่าของมันน่าตื่นตาตื่นใจทุกคนเริ่มจุดแรกเลยค่ะมันเป็นเมนูที่ทำจากทุเรียนเยอะมากจุดแรกนี่เจลลี่แตงโมทุกคนมีเค้กโรลทุเรียนเครปเย็นทุเรียนอุ้ยทุกคนอุ้ยอันนั้นเหรอ
บอกเลยว่าทุกคนจะว้าว เฮ้ย มีทุเรียน นี่ไง ทุเรียนทุเรียนอันนี้ก็น่าทุเรียนพี่เนี่ยทุเรียนทุเรียนทุเรียนน่ากินมากพี่ทีม
เว้ยนั้นอยากลองอ่ะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะพี่คะอันนี้คืออะไรคะไอ้ที่เป็นทุเรียน
คืออะไรพี่คะ สายสุด วุ้นทุเรียน
วุ้นทุเรียนเชื่อ
คนอันนี้คือชอบที่สุดหน้าตามันดูเป็นทุเรียนมากทุกคนคือยังไม่ทันพ้นจากบุญแรกนะ
มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะถือไปด้วยแล้วก็บอกไปด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มาพี่ช่วยถือดีกว่าพี่รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีเลย
เฮ้ยเอานี้ไปพี่ ไม่หนูไม่ทำตกหรอกพี่ทีม
โอเคหนูไม่ทำตกหรอกพี่ทิม
พี่ทีมไม่ไว้ใจเรานะคะ
ทุกคนอันนี้นะคะก็คือผลไม้นี่ถ้าอยากกินก็บอกพี่เขาได้ทุกคน
นี่ไงอันนี้คืออย่าง
คุ้มค่ากับการหนีมาเหมือนกันนะ
หยุดค่ะหยุดค่ะอันนี้คืออย่างคะ
อุ้ย อันนี้ก็คือทุเรียนสดไส้ข้าวเหนียวมูน
จริงปะเนี่ย
เอาจริงๆเอาก็เห็นมันเห็นนะมันเห็น
เอาค่ะ
<laughs> อันนี้ทุกคนมันมีทุเรียนที่แบบอันนี้น่ากินมาก
จริง
อันนี้ก็น่ากินแล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนทุเรียนเชื่อมอันนี้ไม่เคยเห็น
อันนี้อะไร จริงเหรอหนูไม่เคยกิน
ไม่เคยรู้จักเหมือนกันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็คือบอกแล้วเขารังสรรค์เมนูได้โหดมากทุกคนที่นี่
ว้าว โอเค
ฉ่ำๆเลยจ้า
โอเค
โต๊ะอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปเราอยู่ตรงนี้เอาไปวางก่อนซอยต่อไปอะไรคะ
ไก่ทอดข้าวเหนียวฟองดู
ข้าวเหนียว อุ้ยทำไมเขาว้าวทำไมเขาว้าวจังวะซองดู
ทำไมเสียงเราเป็นแบบนี้วะ ทำไมเสียงเราเป็นแบบนี้วะแป้ง
อุ้ยไข่เจียว
ไม่ใช่ไข่ตุ๋นอันนี้คือไข่ตุ๋น
นี่ไงต้มยำทะเลไข่ตุ๋นทะเล
ไข่ตุ๋นทะเลเดือดทุกคน
เอาไหมคะหรือว่าเอาไว้ตอนไหนคะ
อันนี้ไว้ตอนท้ายค่ะทุกคนเพราะว่าต่อไปเราจะเข้าสู่ลายอาหารแล้วนะทุกคน
โอเคค่ะ ตอนนี้หอมมากตอนนี้เพลิดเพลินไข่ตุ๋นหนึ่งต้มยำหนึ่งค่ะ
โอ้ยทุกคนจะบอกว่าต้มยำของตึกใบหยกอะ อร่อยทุกคนอันนี้ทีเด็ดหวานๆยังหวานเจี๊ยบ
จริง จริงเอาเร็วๆสั่งเร็วๆสั่งเนื้อเนื้อ
อันนี้ ชาบูน้ำตกเนื้อทุกคน
เนื้อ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 
อันนี้เป็น recommend ของที่นี่นะคะทุกคนอู้ทุกคนดู
เอาเส้น หมี่ขาวหนึ่งค่ะ อุ้ยน่า
เนื้อโบ๊ะเขาให้
อุ้ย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  รอถ้วยต่อไปค่ะ
ว้าวขอ้บคุณค่ะ
อุ้ยมาแล ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทุกคน ฝั่งนี้นะคะเป็นแบบกุ้งแล้วก็
แล้วก็ไข่ปลาหมึก 10 ค่ะเอาหมึกกล้วย10ค่ะเอาหมึกกระดอง10หลอก
ทุกคนอันนี้ก็คือแบบสั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะคะบุฟเฟ่ซีฟู้ดตื่นเต้นจนไม่รู้จะตื่นเต้นยังไงแล้วตอนนี้และอันนี้ทุกคน
นี่ไง จะบอกว่าทุกคนจะต้องว้าวกับอันนี้เพราะเราก็ว้าวเหมือนกัน
ใช่เป็นแกงที่แบบว่าทำจากผลไม้และทุเรียนด้วยทุกคน
จริง
มีทั้งทุเรียนลำไยขนุนเอาเป็นอะไรดีแป้ง
พี่ทิมอยากกินอะไร
ต้มยำทุเรียนน้ำข้นนะคะมันต้องลองทุกคนคืออันเนี้ยไม่เคยลอง
แกงป่า แกงป่าทุเรียนก็น่าลองพี่ทิม
พอแล้วมันยังไม่หมดทุกคนแต่คือของก็เต็มมือแล้วนะตอนนี้ทุกคนเราควรกลับซาลาเปาทุเรียนที่คนดู
นี่ ซาลาเปาทิมมี่ไทม์ไง ซาลาเปาที่เป็นรูปทุเรียนแต่เหมือนเม่น
ไม่ใช่ ต้องให้น้องหันหน้ามาทุกคนคือตอนนี้มันสุดห้องแล้วแต่มันยังไม่หมดทุกคนข้างหน้านี่คือเขาเติมตลอดทุกคนโอ้โหอันนี้คือเด็ดมากทุกคนข้าวเหนียวทุเรียนค่อยมาเอานะคะทุกคนตอนนี้
คือตอนนี้กูจะกินไม่หมดค่ะประเด็นเดี๋ยวเสียดายเสียของเขาค่ะ
ใช่ ใช่ทุกคน
แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องกินหมดแน่นอนก็คือนี้เลยค่ะ
อันนี้ต้องเอาทุกคนจะบอกว่าอันนี้นะคะก็เหมือนกับฝั่งเมื่อกี้เลยแต่มีสองฝั่งเพื่อให้หยิบได้สะดวกมากขึ้นค่ะทุกคน
ตั้งแต่หน้าร้อนมาเรายังไม่ได้กินทุเรียนสักเม็ดหนึ่ง
ไหนพี่ขอชิมหน่อยกรอบนอกนุ่มใน
นี่ไง
ปกติไม่ค่อยกินแบบกรอบนอกนุ่มในนะทุกคน
พี่ทิมชอบแบบไหน
ชอบแบบนิ่ม
ชอบนิ่ม1 2 3โอ้โห มันใช่อ่ะเฟิร์น
ตายไปเลย
มันใช่อ่ะพี่ทิม
ขึ้นสวรรค์ คนคะตอนนี้นะคะเราก็นั่งที่ได้เรียบร้อยแล้วและดูอาหารของเราวันนี้
ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว
กินเถอะทุกคนมาเราจะมาเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวใช่แล้วทุกคนเพราะว่าโอ้แอบเสียดายเพราะว่าเราทิ้งไว้นานนะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวก่อนเลย ตากล้อง ลองเมื่อกี้ลองชิมน้ำแล้วพี่ทิม
เป็นไง
ได้เลย อร่อย
หอมมากทุกคนเข้าใจแล้วว่าทำไมมันเป็น recommend นะคะทุกคนเพราะมันอร่อยมากทุกคน
ใช่ พี่ทิมอร่อยอ่ะ ลองกินเนื้อดิทุกคน
มีจานสองแน่เลยว่ะ
ตอนร้อนๆอ่ะ
ไม่ยอมกิน
อันนี้ขนาดเย็นอ่ะ
ว้า
อร่อยจริง
ว นุ่มมาก
ใช่ตากล้องกลืนน้ำลายเอือกแล้วค่ะตอนนี้
เนื้อนุ่มมากเรามาลองก๋วยเตี๋ยวผลไม้กันดีกว่ามาแป้งมา อันนี้เราหุ้นกัน
ได้
<laughs> ลองชิมน้ำซุปก่อนนะฮะ น้ำซุปสับปะรด
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกดีจริง
รู้เลยว่าสับปะรดอะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
หอมสับปะรดแต่ว่ามันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเฉยเลยทุกคนมันเหมือนจะไม่เข้าแต่มันเข้าทุกคน
อุ้ย มันเปรี้ยวๆอ่ะแต่มันหอมๆอ่ะ
ใช่มันหอมมันมีความหอมของสับปะรดน้ำซุปมันดูกลมกล่อมมากทุกคนแล้วนี่ใส่มะม่วงเข้าไปนะฮะ
ใช่ มะม่วง ลอง พี่ทีมใส่มะม่วงเดี๋ยวเราจะลองใส่แคนตาลูป
อร่อย
อันต่อไปอยากชิมอะไรคะ
อันนี้พี่แบบ proud to present มากต้มยำทะเลต้มยำทะเล
ต้มยำเหรอ เป็นต้มยำทะเล
คือปังมากอันเนี้ยบอกเลยว่าแบบมาทีไรก็ถ้วยเดียวไม่เคยพอครับ
ลองดู เคยกินแล้วเหรอ
เคยกินแล้วเขาบอกว่าเป็นสูตรเดียวกับชั้นบุฟเฟ่ต์ข้างบนนะคะ ถ้าข้างบนอ่ะเคยกินแล้ว
ขอลองชิมนะคะเพราะเราไม่เคยกิน
ถึงเครื่องมากถ้วยเดียวไม่พอ
เออไม่มันเป็นแบบบุฟเฟ่ที่มันอร่อยอะไม่รู้บอกว่าบางที่มันจะแบบก็แค่มีอะ
เออ เออ แต่อันนี้ก็คืออร่อย อร่อยทุกอย่างจริงทุกคนบอกเลยอันเนี้ยคือเด็ดมาก แล้วว่ามัน
ต้มยำทิมมี่ไทม์
สุด
EP 1อย่าลืมไปดูนะคะ
ต้มยำสีชม
อร่อยดีออกแป้ง อันนั้นก็อร่อยดีออก ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย อร่อยจริงพี่ทีมทำโคตรอร่อยอะต้มยำอะ
คนเมนูต่อไปดีกว่า
เฮ้ยลองแอบกินส้มตำแล้วมันอยู่ตรงหน้าพอดี
เฮ้ยเป็นไง แต่อันนี้เป็นส้มตำเป็นแบบปูปลาร้าธรรมดาทุกคน เราไม่ได้สั่งตำผลไม้มานะคะ
แล้วก็ได้เลย
เพราะ ว่าตำผลไม้ก็คือ
อุ้ยเผ็ดเลยพี่ทีมชอบเลยจริง ไม่มันแบบเป็นกลิ่นปลาร้าที่เป็นปลาร้าต้มอะปลาร้าแบบ
ปลาร้าแพง
ดีแล้วอะ
มาเมนูต่อไป
เอาอะไรพิซซ่าทุเรียนหรือจะของหวานเอาไข่ตุ๋นก่อน
ขอไข่ตุ๋นกัน ขอไข่ตุ๋นกัน
ขออยากกินไข่ตุ๋นนะคะ
อยากกินอะเล็งมานานแล้วอะทุกคน เฮ้ยมีน้องหมึก
เฮ้ยอะไรน้องมือหอ ใครโทรมา
ภาณุโทรมา ตื่นแล้วเหรอวะ
ตื่นแล้ว
คนเอกภาณุโทรมา
11:30
ฮัลโหลไปไหนกันน่ะ
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยเดี๋ยวอยู่หน้าบ้านไม่เห็นมีเลยไปไหนกันไม่เห็นชวนเลย
มากินบุฟเฟ่ต์
เฮ้ย มันไม่ได้เนี่ยทำไมทำตัว feel เหมือนแฟนทิ้ง
เฮ้ย ไม่ใช่
ฮะทำไมทำตัวเงี้ย
ไม่ภาณุคือที่เนี่ย ถึงเขาจะชวนภาณุก็ไม่มาเว้ย
โอ้ยมีที่ไหนเยียบพิมพ์ชวนแล้วเขาไม่มาบ้างเฮ้ยอย่างนี้ผมไม่โอเคนะคุณอยากเลิกกับผมเหรอ
ที่นี่แหละ เฮ
ทำไม feel ทำไม
้ย เราไม่ได้คบกัน
feel แฟนทำไมคุณทิ้งกับผมเนี่ย
ภาณ
คุณทิ้งผมอยู่กับตาลทำไมอยู่กับทีมงานทำไมผมต้องการไปกับคุณคุณทัพทีมคุณทิ้งผมทำไมเนี่ยผมหาคุณทั้งบ้านไม่เจอเลยเนี่ย
ุ เฮ้ย ภาณ
ทำไมอ่ะ
ุ ไม่จะบอกว่าถึงภาณุอ่ะ
บอกเขาไปเลย
ตรงเนี้ยถึงเขาจะชวนภาณุก็ไม่มา จริงๆ เขาพูดจริงๆ
มาครับผมไปทุกที่ครับคุณทัพทีมมาคุณไม่บอกผมอย่างนี้ผมเสียใจนะครับเนี่ยคุณบอกว่าฝันดีนะจุ๊บจุ๊บเจอกันพรุ่งนี้แล้วทำไมสิ่งที่คุณทำคุณผมตื่นมาผมไม่เจอคุณที่บริษัทผม
เขาไม่ได้พูด ไม่ได้พูดภาณุ
ฮะ
ไปซื้อของไปฝาก
เออภาณุเดี๋ยวเขาซื้อของที่ตรงนี้ไปฝาก แต่ภาณุต้องกินนะ
โอ้ยกินหมดเลยเอามาดิ
ชัวร์นะ
กินหมดเอามาเถอะ
บอกเลยว่า
ต้องหอมแก้ม
ได้
ของที่จะซื้อให้นะพี่โคตรแพง
ด้วยทีนึง โอ้ยหลุยส์วิตตองเหรอ
<laughs> แพงจริง
ไม่เดี๋ยวเขาซื้อไปให้ แต่ภาณุต้องกินแค่นี้แหละ เดี๋ยวกลับแค่นี้แป๊บนึง
จัดไปที่รักจุ๊บ
อะไรภาณุว่า
โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวออกกำลังกายก่อน
ทุกคนคือจะบอกว่าภาณุมันไม่มาหรอกเพราะว่ามันไม่กินทุเรียน
เอาแล้วเราซื้อไปให้เขาเขาจะกินเหรอ
อ้าวก็มันบอกแล้วมันจะกินมันบอกแล้วนะทุกคนภาณุพูดแล้วนะว่าภาณุจะกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากแล้วเราดูว่าภาณุจะกินไหมภาณุต้องกินทุกคนยังไงต้องกิน
ได้
ถึงเวลาแล้วสินะ
เฮ้ยคุณรอเวลานี้เหรอคุณทับทิม
ใช่เมื่อกี้ก็คือแก้ขัดไปก่อนนี่เมื่อกี้
เฮ้ยนี่
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่นะคะก็จะเป็นรูปทุเรียนอย่างนี้ซึ่งอันนี้มันแบ่งไปแล้วเพราะเราโดน แต่ข้างในไม่น่าจะเป็นไส้ทุเรียนนะเดา
พี่ว่าทุเรียน
จริง ทุเรียนกวนอ่ะทุกคน
<laughs> เออชิ้นโคตรใหญ่ทุกคน
เฮ้ย
โห
เฮ้ยกินหมดปะเนี่ย
ถึงเวลาแล้วสินะนั่นสิ ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะ จุดที่พี่ชอบที่สุดในการกินทุเรียนคือตรงนี้ตรงมุมอ่ะไม่รู้ทำไมวะ
โอ้ โอ้โห
อืม มันเป็นเล็กมากทุกคน
ไม่เม็ดเล็กมากแล้วเนื้อ ตายตายแน่ๆ
อืม กรอบปะ ของพี่ก็กรอบมากอันนี้กรอบมากๆ
เฮ้ย โอ้
เวลาเราไปกินทุเรียนทุกคนแล้วเจอแบบเม็ดเล็กเท่านี้แต่รู้สึกดีมากเพราะว่าทุเรียนมันขายตามน้ำหนักใช่ไหมมันจะรู้สึกไม่โดนโกงทุกคน แต่จริงๆมันอยู่ที่พันธุ์ทุเรียนด้วยแหละบางพันธุ์ก็แบบกัดเข้าไปเจอแต่เม็ดก็มีทุกคน
ใช่ มีแต่ข้างนอกอะเนื้อแบบเนื้อบางๆอะ
แต่ต้องแบบเนี้ยคือ the best มันไม่ใช่ทุเรียนธรรมดาทุกคนมันคือทุเรียนยักษ์นะคะทุกคนใครสายทุเรียนอ่ะควรมาโดนทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อทุเรียนกลับไปฝากภาณุกันทุกคนคือตรงนี้นะคะจะบอกว่ามันมีแบบซื้อกลับบ้านด้วยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ทุกคนโลละ 1,090 บาทนะคะคอยดูว่าภาณุมันต้องกินทุเรียนทุกคนเพราะมันพูดไว้แล้ว นี่ทุกคนซื้อไปแล้ว ของจริงบอกเลยหยิบมาจริงกินจริงด้วย
ถามว่าซื้อไปใครกิน
ภาณุไง
พี่ไม่กิน
ภาณุต้องกิน <coughs> ทุกคนมาดูกัน
ในชีวิต นี่ไงเขาบอกอยากได้ของฝาก5 4 3 2
ภาณุ
คุณหนีผมไปไหนคุณทับทิม
อะไรทำไมคุณไม่ตื่นล่ะนี่ ผมมีของที่คุณบอกยังไงผมก็กินยังไงก็กินเอามาเถอะวันนี้ยังไม่ทันเปิดเลย
นี่มันทุเรียนตึกใบหยกเลยนะครับคุณเอกภาณุ
ผมไม่ชอบทุเรียนอ่ะผมไม่ชอบทุเรียนอ่ะ
ทุกคนจะบอกว่ากลิ่นแรกที่เปิดอ่ะจะบอกว่ามันสุดปังมาก
อุ้ยมาแล้วพี่พิม
ภาณุภาณุ ภาณุ
กันหายใจเว้ย
ไม่ภาณุบอกเขาว่าจะกินเขาซื้อกลับมาฝากโลเป็นพัน
ไม่กิน โอ้โห
ไปไหน
โอ้โห
เมื่อกี้เขาบอกว่ามีเหรอถ้าเทียมซื้อมาฝากผมจะไม่กินอ่ะมีเหรอคุณชวนผมจะไม่ไปอ่ะ
โห ผมเวียนหัว เอ้ยนี่ผมสาบานเลยนะเวลาผมได้กินทุเรียนนะผมจะปวดหัวเว้ย
ภูสวยมากเลือกคัดสรรอย่างดี
บ่มมาด้วยระยะทางอยู่บนรถคือการบ่มมา
แต่มันคือสิ่งที่ดีด้วยคืออะไรเรายังปลอดภัยจากโควิดเพราะได้กินอยู่ เขาที่มาบอกไปเขาไม่ชอบ
ภาณุเมื่อกี้ไม่เหมือนที่คุยเลย
เขานึกว่าเป็นคาเฟ่แบบอะไรอย่างเงี้ย
เอาภานุเขาน้อยใจนะเขาน้อยใจนะบอกว่าเขาไม่ ชวนแล้วพอเขาชวนก็เป็นอย่างเงี้ยพอเขาซื้อกลับมาเนี่ยโลละพันเนี่ยภาณุก็ทำอย่างนี้ใส่เขาเนี่ย
คลิปนี้ผมต้องยอมให้ทับทิมน้อยใจดูผมไม่ไหวไม่งั้นผมทำอะไรไม่ได้ปวดหัว
ภาณุกินติ๊ดหนึ่งได้ไหมล่ะภาณุบอกเขาบอกว่าเขาจะกินถ้าสมมติภาณุกินแค่ติ๊ดเดียวเขาจะไม่งอนนี่เท่านี้เท่านี้
เดี๋ยวพี่เติมน้ำตาลในเลือดหน่อย
คำจะบอกว่าเป็นคำที่สองในชีวิตเอกภาณุอาปาก
ก้าวข้ามความกลัวตัวเองดิพี่
เป็นไง ไม่แย่ป่ะไม่แย่ป่ะ ไม่ แย่เหรอเดี๋ยว
เขาไม่ชอบกิน
ก่อนมีอะไรที่ผมกินไม่ได้บ้างถ้าคุณชวนอ่ะทำไมคุณไม่ชวนผมทำไมคุณไม่บอกผมถ้าคุณชวนมีหรอผมจะไม่ไปภาณุอ่ะตรงเนี้ยถึงเขาจะชวนภาณุก็ไม่มาจริงๆเขาพูดจริงๆ
มาครับผมไปทุกที่คุณทับทิมมาคุณไม่บอกผมอย่างนี้ผมเสียใจนะครับเนี่ย
เขาโกหกอ่ะทุกคนเขาไม่จริงใจอ่ะโอ้โหเสียใจโอ้โห กดติดตามทิมมี่ไทม์เลยเสียใจว่ะ
เอาไม่เอาน่ารักกว่านี้อีกนิดนึง